หิมะตกที่แรกในประเทศไทย
เฮ้ย แอร์เย็น หิมะตกก็ได้ขอโทษ
ช็อต feel คนอินคิดมากมาก
หิมะตกฮะหิมะตก
ก็แล้วแต่เธอ
ครับผมขออนุญาตนั่งเลยแล้วกันนะครับผมขออนุญาตนั่งเลยแล้วกันนะครับ
ไม่อนุญาตครับยืนเลยยืนแอร์หนาวอยู่นู่นเลย
มันจะไม่ได้ไปต่อแล้วสิ
<laughs> เราเล่นมานั่งด้วยกันมาขยับขึ้นมาข้างหน้าหน่อยครับ
ได้ ปึ๊บ
หุยวันนี้ดีใจมากเลยอ่ะ
ครับไม่คุณไม่ชอบสรรพนามคำว่าน้องชายเหรอ ผมก็ไม่ได้ชอบกัลยาณโบนะ
เราคือ bro กันครับน้องชายคือน้องชายแยกเพราะว่าคุณพูดน้องชายกับคนอื่นตั้งหลายคนผมไม่อยากซ้ำคนอื่นผมคือ
อ๋อ
bro
มันแล้วแต่ situation นะ
หืม ยังไง
ฮะ
ยังไงครับ
แล้วแต่สถานการณ์ไง
อ่ะ ได้ อะไรครับไม่เก่ง
<laughs>
หลายรอบแล้วนะ
จะมีคดีเพิ่มไหมนะ
พี่ยังอยากทำอะไรจ๊ะไหนลองแอบกระซิบอยากเต้นไหมเมื่อช่วงนี้คุณอยากเต้นนี่
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ ได้เบาๆพ็อป
เอาเป็น prop แล้วกัน ครับ
ไอ้เอาเยอะเอาเยอะเขาชอบพูดชื่อหมาม้าผมเต็มๆตลอดเลย คุณแม่น้องน้ำปิงอะไรไม่มีพูดชื่อเต็มซะแบบว่า
ไม่มี
เขารู้กันหมดแล้วคุณ
ไม่ช่วงนี้ถ่าย TikTok ไงคุณแม่กระจ่างจิตก็จะเด้งขึ้นมาคนแรกเลย
ขอบคุณนะจ๊ะ
จะเด้งขึ้นมาเลยใช
นอกจากคนได้รู้จักชื่อพี่เก่งฮลิตน้ำปิงนภัสกรรู้ว่าน้ำปิงนภัสกรแม่ชื่อกระจ่างจิตอีก
่ ครับ <laughs>
เขาบอกว่าเครื่องหัวพี่เก่งอลังมากก็คือป้ายข้างหลัง
แล้วคนพูดคือหนูด้วยซ้ำพี่เก่ง
ไม่เราก็ช่วยกันไง
ช่วยกั
ช่วยกันเก่งอยากเอาไปฝากคุณแม่ครับเพราะว่าเดี๋ยวคุณแม่น่าจะขึ้นมากรุงเทพครับผม
นช่วยกันอยู่แล้วช่วยกัน
ใช่
รอบที่สองหมดเวลาค่ะ
อะไร
เย้
ฮะ
อะไร
ไม่มีอะไร
แต่ว่ายังกดได้อยู่นะพี่ๆค่ะใคร
Block Back Rising แห่งปี
หุยอันนี้อยากได้มาก
แต่จริงๆนี่แค่เข้าชิงนะ
ครับ
คือตัดสินโดยน้ำปิงเองนั่นแหละ
เป็นเจ้าของรายการเหรอ
เอ้าใช่อันนี้ปุ๋งจัดการมอบรางวัลนี้เลยรางวัล Block Back Rising of the Year Block Back Rising Star
มีคู่ แข่งไหม มีคู่แข่งไหม
คิดว่ามีไหมล่ะ คิดว่ามีไหม
อุ้ยแต่ทุกรางวัลเขาก็มีคู่แข่งนะ
แล้วคุณคิดว่าคุณมีสิทธิ์ไหม
ฮะ
รางวัลนี้ตัดสินโดยผมคนเดียวผมเอง
ผมว่ามีสิทธิ์นะเพราะว่าผมเป็นคนใกล้ชิดไง อ่า
แห่งปี
อุ้ยอันนี้อยากได้มาก
แต่จริงๆนี่แค่เข้าชิงนะ
ครับ
คือตัดสินโดยน้ำปิงเองนั่นแหละ
เป็นเจ้าของรายการเหรอ
เอ้าใช่อันนี้ปุ๋งจัดการมอบรางวัลนี้เลยรางวัล Block Back Rising of the Year Block Back Rising Star
มีคู่ แข่งไหม มีคู่แข่งไหม
คิดว่ามีไหมล่ะ คิดว่ามีไหม
อุ้ยแต่ทุกรางวัลเขาก็มีคู่แข่งนะ
แล้วคุณคิดว่าคุณมีสิทธิ์ไหม
ฮะ
รางวัลนี้ตัดสินโดยผมคนเดียวผมเอง
ผมว่ามีสิทธินะเพราะว่าผมเป็นคนใกล้ชิดไง
นี่ไงน่ารักแล้วนี่
เหมือนอะไรรู้ไหม
เหมือนอะไร
เหมือนพี่ๆที่อยู่บนเครื่องบิน พี่ๆแอร์
เฮ้ย คุณอยากลองเป็นสจ๊วตไหมล่ะ
อุ้ยผมอยากเป็นนะ จริง
แล้วคุณจะบริการยังไง
ๆฮะ สวัสดีครับ เชิญข้างในได้เลยนะครับ เป็นไม่ได้แล้วพูดติด นะครับเพราะว่าเดี๋ยวคุณแม่น่าจะขึ้นมากรุงเทพครับผม
รอบที่สองหมดเวลาค่ะ
อะไร
เย้
ฮะ
อะไร
ไม่มีอะไร
กดได้อยู่นะพี่พี่ค่ะ
ซื้อให้น้องเข็มไหมครับ
น้องเข็มเหรอ
พี่พิมพ์จะซื้อให้เข็มไหมครับ
จริงๆอ่ะน้องเข็มอยากได้อะไรบอกได้เลยนี่ซื้อให้หมดเลยเผลอๆคุณแม่กระจ่างจิตเนี่ยเข้าดูไลฟ์อยู่นะ
อาจจะ F อยู่อาจจะ F อยู่อาจจะ F อยู่จ้ะ
อาจจะ F อยู่นะ ใช่
หรือคุณเก่งจะ F ให้คุณแม่
เฮ้ยเก่งอยากเอาไปฝากคุณแม่ครับเพราะว่าเดี๋ยวคุณแม่น่าจะขึ้นมากรุงเทพครับผม
รอบที่สองหมดเวลาค่ะ
อะไร
เย้
ฮะ
อะไร
ไม่มีอะไร
กดได้อยู่นะพี่พี่ค่ะใครที่
ไว้ปะเท่าไม่เท่าญาติผู้ใหญ่ทุกคนนะครับก็ต้องซื้อสกอตไปแน่นอนนะครับวันนี้ก็มาไล่กับสกอตนะครับเกมน้ำปิง
จะยังไงอยู่นะ
มันได้ไหม <laughs> ได้ไหมครับประมาณนี้ อึ๊บอ่ะ
นี่ได้แล้วได้แล้ว
นี่มันหลุดไหมพี่เก่งมันหลุดไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเนาะ
นี่
อ่ะคุณจับไว้ก็ได้นะคุณจับตรงนี้ไว้เนี่ยจับ
ไม่มันไม่หลุด
หรอโอเคแต่คุณอย่าไปกดมันมากนะเดี๋ยวมัน
ใช่ ครับ
บทลงโทษคืออะไรนะ
ออนเสียงแปด
อ้อนเสียง8 3 2 1พี่น้ำปิงครับ พี่น้ำปิงครับ ซื้อสกอตให้หน่อยได้ไหมครับผมอยากกินสกอตครับ ได้ไหมครับ
ได้แต่แค่ถ้าอ้อนแค่นี้พี่ยังไม่แบบ
จริงเหรอครับ พี่น้ำปิงครับ นะครับมามีมามากดให้เก่งหน่อยได้ไหม เก่งอยากกินสกอตนะ
โอ้ จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
ยังไม่เสียงแปดเลยแปดต้องกว่านี้ <laughs> โอเค
พี่น้ำปิงครับ ซื้อสกอตให้หน่อยได้ไหมครับผมอยากกินสกอตครับ ได้ไหมครับ
ได้แต่แค่ถ้าอ้อนแค่นี้พี่ยังไม่แบบ
จริงเหรอครับ พี่น้ำปิงครับ นะครับมามีมามากดให้เก่งหน่อยได้ไหม เก่งอยากกินสกอตนะ
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
ยังไม่เสียง8เลย8ต้องกว่านี้ <laughs> โอเค อยู่ดีนะจ๊ะ ไม่ต้องห่วงหล่อเหมือนเดิม โอเคไหม happy ไหมฮะ
จะยังไงอยู่นะ
มันได้ไหม <laughs> ได้ไหมครับประมาณนี้ อึ๊บอ่ะ
นี่ได้แล้วได้แล้ว
นี่มันหลุดไหมพี่เก่งมันหลุดไหม
ไม่เป็นไร
อันนี้
เเหมือนเดิม
ไหนซะ ซะ โอเค ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู
ยังอยู่
่
ก่อนจบไลฟ์วันนี้นะคะ
เลยแล้วกันนะครับ
ไม่อนุญาตครับยืนเลยยืนแอร์หนาวอยู่นู่นเลย
มันจะไม่ได้ไปต่อแล้วสิ
<laughs> เราเล่นมานั่งด้วยกันมาขยับขึ้นมาข้างหน้าหน่อยครับ
ได้ ปึ๊บ
มีอะไรร่วมกันนะครับ
ใช่ฝากด้วยคร
ด้วยครั
ั
บ
บ
ก็วันนี้ขอบคุณทางบ้านด้วยช่วยปุ่งกดจนแบบว่าชนะเลิศเลยแล้วก็ช่วยพี่เก่งแบบว่ากดจนแบบว่าสุดยอด
ใช่ขอบคุณมากเลยครับ ใช่
Lucky Number ที่เขียนไปเอาจริงเอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้ love TikTok love TikTok ก็สกอต member ที่เขียนไปเนี่ยเอาจริงมัน
ใช
เป็นตัวเลขที่แบบเยอะอยู่นะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ appreciate มากเลยมามีมา
่ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ
โอเค ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ
นี่ครับบ๊ายบา
เดี๋ยวเจอกันนะครับฝากสกอตด้วยนะ
ย Merry Christmas จ้า